ถ้ามาเดนมาร์กแล้วต้องไปเที่ยวที่ไหนได้บ้าง โอ้โห เดนมาร์กนี่นับว่าเป็นประเทศที่สถานที่ท่องเที่ยวน่าเที่ยวมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบสมัยใหม่ แบบประวัติศาสตร์ หรือไปแนวธรรมชาติ ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย ทั้งในโคเปนเฮเกนและนอกโคเปนเฮเกน ที่ไหนบ้างที่ต้องไปเช็คอินให้ได้เลยเมื่อเรามาเดนมาร์ก ในโคเปนเฮเกนนะก็จะมีตั้งแต่หนึ่งเลยคือท่าเรือนื้อเหา ท่าเรือนื้อเหาเนี่ยมันจะมีตึกที่เรียงกัน แล้วก็มีสีสันที่สวยงามหลากตาแปลกตามาก ถ่ายรูปสวยมากๆเลย สวนสนุกทิวลี่ อันนี้เก่าแก่แห่งเป็นสวนสนุกที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลย แล้วก็จะสวยมากทั้งกลางวันและกลางคืนก็จะสวยมาก คนไปเที่ยวเยอะแยะมากมายเลย The Little Mermaid โอ้โห The Little Mermaid นางเงือกน้อย เราเคยได้ยินเรื่องนางเงือกน้อยใช่ไหมในนิทานอีสปที่อันนี้เนี่ยมีตัวจริงให้ดูเลย เป็นสัญลักษณ์ของประเทศเดนมาร์ก The Little Mermaid ไม่ไปเช็คอิน ถือว่ายังไม่ได้มาเหยียบเดนมาร์ก Amalienborg Palace โอ้อันนี้เป็นพระราชวังของราชวงศ์เดนมาร์กนะ อันนี้เข้าไปก็จะไปเห็นเวรยามเดินไปเดินมานะ แบบถ่ายรูปได้นะคะ สวยงามมาก แล้วก็มีสถาปัตยกรรมที่คลาสสิก คนนิยมไปมาก Christiansborg Palace อันนี้เป็นรัฐสภาของเดนมาร์ก รวมการเมืองรวมประวัติศาสตร์ แล้วก็วิวสวยๆ เอาไว้ที่เดียวเลยใน Christiansborg Palace แล้วถ้านอกโคเปนเฮเกนล่ะ มีที่ไหนน่าไปบ้าง Kronborg Castle ปราสาทแฮมเล็ต อันนี้ก็เป็นมรดกโลกของยูเนสโกเลยนะ อยู่ที่เฮลซิงเงอร์ถ้าใครเคยอ่านเรื่องของเชคสเปียร์นะ มันจะมีเรื่องที่ชื่อว่าแฮมเล็ตวิวทะเลสาบช่องแคบเอื้อสนที่สวยมาก ๆ เลย ต่อไปที่ฮิลเลอร์มีอะไรให้เราดู ก็มีปราสาทเหมือนกันที่ชื่อว่า Frederiksborg Castle เป็นปราสาทที่สวยที่สุดในเดนมาร์กเลย หลายคนยกนิ้วให้เลยนะ ตั้งอยู่กลางทะเลสาบ ด้านในจะเป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์แห่งชาติของเดนมาร์กเลย โอ้ อันต่อไปเป็นสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงามมาก ต้องไปให้ได้เลยนะ ถ้าไปก็แวะไปหาเราด้วย เพราะเราอยู่แถวๆนั้นแหละ นั่นก็คือเมิร์นคลินต์ เมิร์นคลินต์เมิร์นนี่มันเป็นเกาะนะ คลินต์แปลว่าชอล์ก มันเป็นเกาะที่มีแต่ชอล์กสีขาวไปหมดเลยนะ ตรงนั้นเนี่ยโอ้โหขาวโพลนแล้วน้ำเนี่ยจะเป็นใสสีเขียวออกขาวๆเขียวใสสะอาดมากธรรมชาติสวยงามมาก มีพิพิธภัณฑ์ฟอสซิลที่เข้าไปดูได้เลย แล้วก็โอ้โหใครไปแล้วก็จะหลงรักนะ ธรรมชาติสวยมาก เราก็อยู่ที่นั่นแหละ เราอยู่เกาะเมินเนาะ ก็จะมีอีกเยอะแยะมากมายเลยที่บ่อนฮอมเป็นเกาะเล็ก ๆ ก็น่าไปสวยธรรมชาติชีวิตเรียบง่ายแบบ slow life ใครอยากไปก็ไป ก็ไปเลือกถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็ชื่นชมธรรมชาติ ชื่นชมประวัติศาสตร์เดนมาร์กไปด้วย สนใจที่ไหนก็พาแฟนเที่ยว